ได้เลยครับไม่มาตรงนี้เลยก็ได้
ถึงความร่วมมือของช่องวันกับทางธกสในโครงการนี้หน่อย
ครับผมก็ ช่องวันนะครับก็มีความ ดีใจแล้วก็ยินดีมากๆนะครับที่ได้รับโอกาสจากธกสนะครับที่ได้มาเข้าร่วมในเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ New Gen ฮักบ้านเกิดนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ ดีมากๆที่จะทำให้ ประชาชนคนไทยนะครับได้ตระหนักถึงว่า ประเทศไทยเนี่ยมีทรัพยากรที่ดีมากๆแล้วรอที่เราจะไปพัฒนานะครับแล้วก็ เพิ่มมูลค่าต่อยอดแล้วก็เพื่อที่จะเป็นอาชีพแล้วก็เป็นธุรกิจที่มั่นคงได้นะครับ ประเทศไทยอย่างที่บอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวยังใช้ได้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับเรามีทรัพยากรดีๆมากๆแต่ว่าเราต้องช่วยกันพัฒนาแล้วทำให้มันเกิดอาชีพแล้วมันจะเป็นอาชีพที่ยั่งยืนมากๆเพราะว่า ยังไง ทุกคนทั้งโลก ต้องกิน นะครับต้องกินอาหารเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น หนึ่งในปัจจัยสำคัญของชีวิตของมนุษย์มากๆแล้วก็ประเทศไทยมีทรัพยากรที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ถึงแม้จะเป็นช่วงวิกฤตของโควิดก็ตามแต่อย่าลืมว่าในทุกวิกฤตมันจะมีโอกาสเราจะทำวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ยังไงนะครับ ในช่วงที่ยังเป็นวิกฤตอยู่ตอนนี้ในขณะที่ประเทศไทยเองก็ดีขึ้นกว่าอีกหลายๆประเทศในโลกมากๆนะครับถือว่าเป็น ประเทศที่ top ที่ห่างไกลโควิดมากๆเนี่ยเราจะ เรียกว่าเราจะเริ่ม ก่อนคนอื่นเขายังไง เพื่อที่จะ พัฒนา อาชีพของเราให้มัน มั่นคงมากขึ้นให้มันยั่งยืนมากขึ้นนะครับเราจะมี head start ก่อนคนอื่นเขาได้ยังไงนะครับผมว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆถือว่าเป็นถ้าบางคนอาจจะมองว่าเป็นวิกฤตแต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นโอกาสทอง มันจะดีมากๆสำหรับอาชีพของเราสำหรับคนไทย
ช่วงที่ถือว่าเป็นวิกฤตโควิด เราดึง เรียกว่าไอเดียของการเกษตรยั่งยืนตรงนี้มาส่งเสริมให้คนได้เห็นภาพลักษณ์ว่าจริงๆแล้วเกษตรยั่งยืนนี่แหละที่อยู่กับเราแม้ในยามวิกฤตคนมีข้าวมีปลากินอย่างนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ อย่างที่ได้มีการพูดกันในวันนี้นะครับก็คือว่า ทำยังไงแล้วไม่ใช่แค่ผลิต ทำยังไงแล้วคุณจะเข้าใจคุณจะเป็นผู้ประกอบการได้ด้วยนะครับ อย่างที่ท่านสมคิดได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ไม่ใช่แค่ผลิตนะ เป็นผู้ประกอบการได้ด้วย คือทำเองขายได้เอง นะครับ มี แผนการธุรกิจ มีแผนการตลาดนะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็จะ มีกูรูมาช่วย สนับสนุนแล้วก็ช่วยกันวางแผน แล้วก็ แต่ละคนขาดตกอะไรยังไงก็จะมาช่วยกันเสริมนะครับ จะมีการสัมมนาจะมีการเวิร์กช็อปต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นโครงการที่มีคุณค่ามากๆ
ถือเป็นรายการปรากฏการณ์เรียลลิตี้ภาคเกษตรที่ยิ่งใหญ่สำหรับวงการทีวีเลยอันนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างครับพี่ในรายการ
คือในรายการโทรทัศน์ที่จะออกทางออกอากาศทางช่องวัน 31 นะครับ จะเป็น Reality นะครับ Reality ก็คือผู้สมัครที่ มีไอเดียดีๆ แต่ว่าอาจจะยังขาดทุนทรัพย์หรือต่างๆเนี่ยนะครับ ที่จะไปพัฒนา เกษตรที่บ้านเกิดของตัวเองเนี่ยนะครับจะจับคู่กับดารานักร้องศิลปินต่างๆนะครับ แล้วก็ร่วมกันทำกิจกรรม ร่วมกันทำกิจกรรมทางการเกษตรปฏิบัติจริงนะครับ เรียนรู้กันจริงๆ ในขณะเดียวกันก็จะไป เจอกับกูรูต่างๆ ที่จะมาช่วยกันสนับสนุน แล้วก็ให้คำปรึกษา แล้วก็ช่วยกันวางแผนนะครับ ผู้สมัครก็จะได้เรียนรู้อะไรเยอะนะครับ ผมคิดว่าในขณะเดียวกันคนดูที่ดูทางจอโทรทัศน์ ก็จะได้ เหมือนกับว่าได้ดาราต่างๆเนี่ยนำพาเขาเข้าไป เพื่อที่จะไปทำความรู้จักกับชีวิตของบุคคลเหล่านี้ ในขณะเดียวกันก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ ดาราเองผมเชื่อว่าก็จะได้เรียนรู้อะไรเยอะเยอะแยะมากมาย แล้วอันนี้แหละผมคิดว่าจะเป็นกระบอกเสียงที่ดีต่อไปขยายผลต่อไปได้นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงผมว่าสำคัญที่สุดนะครับ ประเทศไทยในน้ำมีนะในน้ำมีปลาในนามีข้าว ยังใช้ได้อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะ พัฒนาตรงนี้ไปยังไง แล้วมันจะเป็นอาชีพที่ยั่งยืน
อยากให้พี่บอยพูดถึง New Gen ที่กำลังมองหาโอกาสในการพัฒนาการเกษตรแบบเนี้ยที่เขาเป็นคนรุ่นใหม่ครับเข้ามาร่วมรายการนี้โครงการนี้ครับ
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ คนรุ่นใหม่ นะครับที่ อยากที่จะพัฒนา เกษตรในบ้านเกิดของตัวเองนะครับ มาเข้าร่วมโครงการนี้ คุณมีไอเดียอะไร คุณ มีความมุ่งมั่นอะไรยังไง ผมว่า เรามองหาคนที่ มี passion ที่อยากจะ สร้างอาชีพตรงนี้ให้ยั่งยืนนะครับ ลองมาสมัครที่โครงการนี้ดูลองมาสมัครที่ Reality นี้ดูนะครับจะได้เรียนรู้อะไรกันอีกเยอะแยะมากมาย
มีไอเดียแปลกๆในรายการนี้ที่คิดไว้แล้วไหมครับว่าอยากจะให้อย่างเช่นน้องกันไปลงทำนาหรืออะไรเงี้ยที่เป็นความสนุกที่คนดูจะได้ดูครับ บอกพอบอกได้ไหม
ตรงนี้เดี๋ยว ยังตอบไม่ได้เพราะเราจะต้องดูว่าเขาไป
ครับ
pair up กับใคร
อืม
ใครจะไป pair กับใครแต่ว่าต้องดูที่ตัว ผู้สมัครด้วย
แต่รับรองว่ารายการนี้สนุกสนานดูแล้วได้ประโยชน์แน่นอนใช่ไหม
แต่ว่าได้บอกได้เลยว่ารายการนี้ จะได้ความบันเทิงด้วยและก็ได้สาระความรู้มากๆแล้วก็ได้ตระหนักเห็นถึงสิ่งดีๆต่างๆที่มีในประเทศไทย
มีกำหนด on air เมื่อไหร่ครับพี่รายการนี้
ได้ดูกันในเดือนกันยายนครับทางช่องวัน 31ครับ
พี่บอยคะถามถึงเรื่องรัชดาลัยตอนนี้มาตรการไปถึงไหนแล้ว
รัชดาลัยเหรอครับตอนนี้ก็ยังปิดอยู่ครับ
ไม่อย่างแผนของละครเวทีที่จะต้องนำเข้ามาและที่ทำต้องเลื่อนออกไปอีกนานไหม
ในปีนี้
ละครเวทีก็ต้องชะลอไว้ก่อนต้องหยุดไว้ก่อนนะครับก็ต้องดูมาตรการนะครับเพราะว่าถึงแม้มาตรการจะบอกว่านั่งเว้นที่ นั่งเว้น ที่เว้นที่อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ลำบากเนาะมันก็มีความลำบากอยู่ก็ต้องดูว่าอะไรที่มันทำแล้ว มันคุ้มนะครับที่เว้นที่บางทีมันก็ไม่คุ้มในขณะเดียวกันเราก็เข้าใจได้เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะเป็นตัวที่จะเป็น super spread หรืออะไรยังไงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องดูแล เราต้องดูแลตัวเองด้วยเราต้องดูแลคนดูของเราด้วยนะครับ
ในปีนี้มีแผนว่าจะ ปีไหมคะหรือว่ายกไปปีหน้าเลย
มัน ผมว่ามันยังตอบไม่ได้เนาะมันยังตอบไม่ได้อะครับ อาจจะมี production ที่สามารถที่มาแสดงได้โดยมีคนดูที่เว้นที่แต่ก็ อีกอ่ะก็ต้องดูเราก็ยัง
มันเป็นความเสี่ยงหรือเปล่าคะ
นั่นน่ะเราก็เป็นห่วงตรงนี้เหมือนกัน
ก็คือมันเป็นความเสี่ยงกับการที่ต้องลงทุนเอาเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
ครับเราก็มีความ หลายหลายอย่างเลยครับเสี่ยงในทุกๆด้านนะครับเสี่ยงในทุกๆด้านนะครับ เราก็ไม่อยากเสี่ยงในทุกๆด้านเพราะว่า อย่าลืมว่าเรากำลังต่อสู้กับอะไรที่เราก็ยัง มองไม่เห็น <laughs> เราก็ไม่ได้รู้จักเขามากมายนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าต้อง play safe ก่อน
แสดงว่าถ้าเป็นที่เว้นที่คือคุณบอยก็จะไม่เปิด
ยังตอบไม่ได้แล้วผมว่าแล้วแต่ production นะแล้วแต่ว่ามันจะมีโชว์อะไรครับ
อย่างแผนที่มันต้องหายไปเลยนี่คือ
ครึ่งปีหลังอะครับ
เยอะแค่ไหนคะพี่บอย
อะไรครับ
กี่เรื่องอะครับ
กี่เรื่องคะที่มันต้องหายไป
อย่างเดิมทีที่วางเอาไว้อะค่ะ
โอ้ย
เอามาจากเสียงก็จะ
โอ้
เดิมทีจริงๆตั้งแต่พฤษภาคมเนี่ยจะต้องมี4เรื่อง
อ่า
ตั้งแต่พฤษภาจนถึงปลายปีนะมี4เรื่อง 5โชว์ตั้งแต่มีนาจนถึงพฤษภาเนี่ยมี5โชว์นะครับหนึ่งในนั้นเป็นโชว์ที่นำเข้าจากต่างประเทศซึ่งอันนี้ก็ต้องไปปีหน้าเลยแล้วก็โดยรวมแล้วก็พวก
ค่ะ
production ใหญ่ๆที่เราวางแผนไว้แล้วนะครับก็น่าจะเลื่อนไปปีหน้าเลย นะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีว่าปลายปีจะสามารถทำอะไรได้ไหมนะครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้าประเมินมูลค่า ได้ไหมคะพี่บอย
ประเมินมูลค่าเหรอครับ
สักเท่าไหร่คะ
เยอะครับ ก็หลายสิบล้านครับ ต้องบอกว่าหลายสิบล้านแต่ว่า มันทำอะไรไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้จริงๆแล้วผมก็จะไม่ออกมาแล้วก็ เรียกร้องอะไรว่า ทำไมเราทำอะไรไม่ได้เพราะว่า บางครั้งอาจจะบอกว่าทำได้แต่บางทีเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ save คนดูด้วยเหมือนกัน
ก็คือเป็นห่วงคนดูใช่ไหมครับ
ผมก็เป็นห่วงหมดอะครับ
หรือจะปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบออนไลน์อะไรเงี้ย
รูปแบบอะไรก็มีคิดกันอยู่ครับก็เดี๋ยวต้องลองดูว่ามันจะมีความเป็นไปได้อะไรแค่ไหนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกรอดูสถานการณ์ไปอีกผมยังตอบให้ผมตอบตอนนี้ไปถึงปลายปี ใครจะรู้ แหม
แสดงว่าอีก3 เดือนก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อีก3 เดือนนะยังน่าจะยังไม่ อีก3 เดือนน่าจะยังไม่มีครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไงครับ แต่อาจจะแบบ มี ไม่รู้มี miracle อะไรออกมาแล้วปรากฏว่าเฮ้ยโอเคหมดแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่านั่งกันได้เต็มอย่างเงี้ยก็แต่ว่าก็ต้องนั่นแหละผมว่าเรายังมองไม่ออกนะครับเรายังมองไม่รู้ครับ
ขออนุญาตสอบถามอีกหนึ่งเรื่องค่ะว่าล่าสุดเคนภูมิภูมิก็โดนจับตามองว่าอาจจะมาทางช่องวันค่ะ
อ๋อ ไม่ทราบเลยครับ <laughs> เหรอครับ
เห็นพี่บอยอ๋อ
ฮะอ๋อไม่ก็เอสเตอร์ไม่ใช่ก็เพราะเอสเตอร์เขาเล่นอยู่กับเราผมถึงอ๋ออย่างนั้นนะครับ ยังไม่ทราบเลยครับ
เขาก็เลยมองว่า
ผมว่าต้องดูความเหมาะสม
เอสเธอร์เป็นคนแนะนำเข้ามาสวัสดีคุณบอยพี่ป้อน
อ๋อเจอดิครับเจอ
เพราะทางนู้นเขาก็หมดสัญญาแล้วมีสนใจหรืออะไรไหมคะ
ครับแล้วก็ต้องเจอกัน ครับ ก็ดีครับผมว่าเขาก็เป็นนักแสดงที่น่าจับตามองคนหนึ่งนะครับถ้าได้ร่วมงานกันก็จะดี
ช่วงที่สวัสดีกันมีโอกาสฝากฝังหรืออะไรยังไงไหมคะ
อะไรนะครับ
ช่วงที่ได้มีโอกาสเจอกันได้มีการฝากฝังว่าผลงาน
ก็ ผมว่าต้องดู ความเหมาะสมด้วยว่าเล่นบทแบบไหนอะไรยังไงครับ
อย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาคือทางช่อง อื่นๆนะคะสัญญานักแสดงเขาหมดค่อนข้างเยอะช่องวันดูเป็นที่จับตามองว่าจะมีนักแสดงเข้ามาใหม่
ครับ ครับ เหรอครับ
จะมีไหมคะ
ก็ คือผมว่า เรา ยินดีที่จะร่วมงานกับทุกคนนะครับผมดีใจแล้วก็ยินดีที่จะร่วมงานกับทุกคนกับนักแสดงทุกคนที่มีคุณภาพที่รักในการแสดงแล้วก็ที่อยากร่วมงานกับเรานะครับผมเปิดกว้างหมดเลยตรงนี้แล้วถ้าเผื่อเขา ไม่ได้มีสัญญาแล้วหรืออะไรจากที่อื่นนะครับก็ยินดีเลยนะครับเป็นไปได้หมดเลยครับ
จะมีใครเห็นในเร็วๆนี้ไหมอะ
ว้าวว้าวอะครับ
ฮะในเร็วๆนี้ยังครับ
อ่ะพี่บอยจะมีว้าวๆสักคน
ครับ ในเร็วๆนี้ยังครับ
อืม
พ้นวิกฤตก่อนใช่ไหมคะพ้นโควิดก่อนใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็ครับ
เอาพรุ่งนี้
ไม่เดือนนี้ไม่ใช่เดือนหน้าแน่นอน
ผมอย่างที่บอกครับยินดีที่จะร่วมงานมากๆเลยแล้วถ้าเผื่อ กับโดยเฉพาะกับแล้วยิ่งถ้าเผื่อนักแสดงเก่งๆดีๆที่ไม่ได้มีพันธสัญญาอะไรกับที่ไหน ยินดีมากๆ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ให้กับพี่บอย